สวัสดีครับอาจารย์เซียนญี่ปุ่นครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นยังไงเนาะคือได้ยินข่าวว่าร่ำว่ารวยคักแท้งวดที่ผ่านมาน่ะ
ได้อยู่จ้ะนิดหน่อยค่ะ
วิ่งสองกับสี่บน วิ่งหากับศูนย์ล่าง สลับ บนไปออกล่างล่าง ไปออกบนแม่นบ่ครับ
จ้ะ
อืมแต่ว่าก็ได้คือเก่าบ่ครับสำหรับอาจารย์
ก็ได้คือเก่าค่ะ เพราะว่า ทุกคนเขารู้ว่าเลขหนูบ่ต้องบนบ่ต้องล่าง
ครับ
คือคูณบนคูณล่างแล้วก็ กลับพร้อมเรียบร้อยจังซี่ค่ะ
ครับ โอ้ออกมาตรงคักเนาะอาจารย์เนาะ สองกับสี่นั่นแหม
จ้ะ
ดูท่าสิเอาอาจารย์สิเอาลอตเตอรี่ไว้หลายอยู่ในนอกของว่าสองสี่มาบนแม่นบ่ครับ
อันนี้ เอาหลายอยู่จ้ะเน้นบนหมดค่ะ
แสดงว่าหมู่พวกทั้งปุ่นก็คือสิพากันเอาคักอยู่เนาะสี่สองสองสี่น่ะ
คักอยู่ค่ะ
โอ้ยแสดงว่าได้หลายได้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเล่นสี่สอง
งวดนี้ยอมรับอยู่เพราะว่าบ่แม่นเลขล็อกค่ะ
ครับ
แต่แปดสามสามแปดเนี่ยมันโดนล็อกหาสามแปด
ครับ
ก็โดนล็อกหมดค่ะ แต่ทุกคนก็เสียใจในตัวนี้ค่ะ แต่สี่สองสองสี่นี่ทุกคนบ่เสียใจทุกคนดีใจมากผู้ใดหยิบลอตเตอรี่
ครับ
แรกๆก็ทุกคนก็ คือพอใจในตัวนี้ค่ะ
ครับเพราะว่าออกมาตรงครั้งน้อยจ้ะเนาะ
ค่ะ
ยังได้ก็ได้แล้วเรียนลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ของสี่สองเนาะแม่นบ่สันออกมาล่างมันสี่สองมันสิไปไสแม่นบ่ถือเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ
อืม
ยอมรับอยู่ค่ะ
เออ เป็นจังไดล่ะอาจารย์
มีคนว่ามีคนเขาว่า จะผูกกันเจ็ดสีให้ผูกผ้าเจ็ดสีให้วะ
โอ้ เอาผูกใส่ๆล่ะครับบัดนี้ผ้าเจ็ดสีอ้อมเฮียนได้บ่
ก็จะว่าจะผูกใส่คอหนูเลยว่าหนูบ่เอา
<laughs>
หนูบอกจะบ้าเหรอหนูบอก
แสดงว่าลูกทีมก็คือสิพากันรวยกันหมดอยู่เนาะ
ค่ะงวดนี้รวยกันหมดอยู่ค่ะรวยกันทั่วหน้าทั่วตากันค่ะสี่สองสองสี่ค่ะรวยกัน
อืม อืม
วางรางวัลที่หนึ่งได้เลขท้ายสองตัวค่ะ
อืม
กิ่งกัน
สถิติก็มีให้เห็นอยู่แล้วนี่วิ่งบน
จ้ะ
วิ่งสองกับสี่แม่นบ่ครับ
จ้ะ
มันจะหนีไปใส่ลอตเตอรี่พากันอัดเอายังคักเรื่องว่าสี่สองน่ะ
ค่ะเพราะว่าปล่อยตัวเดียวค่ะพอปล่อยในในกลุ่มของพวกหนูกลุ่มหมู่พวกนี่คือว่าสี่สองสองสี่เด้อ
ครับ
หยิบลอตเตอรี่ไว้โลดจังซี่
อืม
ดันออกลายโอ๊ยครับ
ล่างก็ให้วิ่งถืออยู่เด้อล่างก็ให้วิ่ง ฮะศูนย์กับห้าบ่ครับเฮ้ยกับหยังก็มาหาอยู่บ่แม่นบ่
มาหาหาบนเด้
ครับ
มันขึ้นบน
อืมแต่ว่าทีมงานเนี่ยเล่นเล่นบนล่างอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
จ้ะ
ฮัลโหล
นิสัยละกะ
เออที่ระวานบ่อยู่ ฮัลโหลได้ยินบ่
เขารู้นิสัยหนู
เออเออ
ได้ยินอยู่จ้า
เออร่วมแล้ว ที่ศูนย์เสียไปได้ยินข่าวว่าถูกขโมยถูกขโจรเนี่ยคือจึงสิได้ขึ้นคักแล้วเนาะ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
อืม เอาบ่เป็นหยังดอกเนาะ
ทำดีได้ดีค่ะ
ครับ ได้กลับมาแล้ว นะครับเสียไปหนึ่งเท่าอาจจะได้มาเป็นล้านล้านเท่าก็ได้เนาะอาจารย์
แม่นจ้ะ
ครับ หางวันนี้มีตัวใดนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเริ่มได้แล้วครับวิ่งจังใดแน่
โอ้เลขวิ่งวะ
ครับ
ถ้าวิ่งกะ
สูตรใดครับ
อยากให้วิ่งสอง
ครับสูตรใดนี่
สูตรเดิมค่ะสูตรเดิมค่ะ
ปากีสถานสูตรเดิม
ค่ะ
เอาเลขวิ่งก้อนบ่ครับเฮ้ยจังสิให้วิ่งก้อนเฮ้ยจังใดครับนี่
สูตรเดิมค่ะ วิ่งก็วิ่งสองค่ะ
บนหรือล่างครับ
กันบนล่าง กันบนกันล่างได้ค่ะ
วิ่งบนล่างเลยเนาะ
ค่ะ
วิ่งบนล่างนะครับ
วิ่งสองค่ะ
วิ่งสอง
ตัวเดียวค่ะ
วิ่งสองตัวเดียว
ค่ะ
บุ้ยคือแกนแต่พี่น้องบาทนี่ งวดที่ผ่านมาให้วิ่งสองกับสี่ออกมาสี่สองสองสี่นะครับ งวดนี้ให้วิ่งสองตัวเดียวคู่มีบ่ล่ะครับอาจารย์บาทนี่ จับคู่มีไหมสามตัวมีไหม
คู่วิ่งหรือว่าจับคู่จับคู่มีค่ะ
เอาจับคู่สามตัวมีไหม
อืมก็จะให้ลักลอยไปค่ะให้ทุกคนเอาไปใส่เอาเองค่ะ
เอาเอาหลักร้อยหลักร้อยมีตัวไหนครับ
หลักร้อยเหรอคะ
เอาหลักร้อยก่อนนะครับ
หลักร้อยบนก็มี มีสองแล้วก็ สี่แล้วก็เจ็ดแล้วก็เก้าค่ะ
สองสี่เจ็ดเก้าอยู่นี่ ถ้าอยากจับใส่เลขสองตัวให้จับใส่ได้เลยเห็นบ่ครับมักตัวใดมักสองมักสี่มักเจ็ดมักเก้าสี่มันบ่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจับใส่เลขที่หนูปล่อยคู่ไปก็ได้ค่ะ
ครับ เอาต่อไปจับคู่นะครับอาจารย์
ค่ะ
จับคู่สองตัวบ่ครับ
ค่ะสองตัวค่ะ
บนล่างเลยใช่ไหมครับนี่
ค่ะบนล่างเลยค่ะ
บนล่างเลยนะครับ ครับ สองตัวครับ
ค่ะ สี่หนึ่งค่ะ
สี่หนึ่ง
เก้าหก
เอาคือบ่มีสองติด
เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้เก้าหกครับ
เก้าสองค่ะ
เก้าสองเอามีสองมาแล้ว
หกสองค่ะ
หกสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ห้าสามเอ้ยใช่ค่ะห้าสาม
ห้าสาม
หกสาม
หกสาม
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ค่ะ
ครบแล้วบ่ครับ
แค่นี้แหละค่ะ ครบแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชุด
ค่ะ
เก้าชุดอาจารย์มักตัวใดที่สุดเรียกอยู่ในนี่เก้าคู่นี่ครับ
หนูมักหกสองสองหกค่ะ
หกสอง ให้พี่น้องกลับเอาเด้อ บ่ได้กลับให้นะคันกลับให้มันสิหลายตัวเนาะอาจารย์
ใช่กลับเองเลยค่ะถ้า คิดว่า จะมาบนเก่าลักลอยที่หนูให้ไปนะคะเอาไปเสียบใส่แล้วแต่ผู้มัก
ครับ ครับ
ค่ะ
หกสองสองหกตัวเดียวโคโลบ่ครับ
ค่ะเพราะว่าหนูตัดแต้มตัดหยังแล้วเลขที่ให้ไปนี่คือหนูเฮ็ดแต้ม
ครับ
มาซองตัวบนล่างอยู่แล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่ามันสิเป็นจังไดหนูก็บ่รู้คือกัน
ครับ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์งวดนี้
มั่นใจอยู่ค่ะ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วร้อยหรือว่าล้าน
โอ้ยเอา เก้าสิบทับไป
อ่าเก้าสิบก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือเปอร์เซ็นต์ที่มาตรฐานนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ คันล้านก็มันสิเกินไปเอาร้อยนี่คือเปอร์เซ็นต์มาตรฐานอาจารย์
ค่ะ
ครับสูตรนี้คือสูตรปากีสถานเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
สูตรดั้งสูตรเดิมเอาผมขออนุญาตทวนเด้อครับอาจารย์เด้อ
ค่ะ
เลขเซียนญี่ปุ่นงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวิ่งบนล่างสองตัวเดียวโคโลนว่าอาจารย์
จ้ะ
อ่าพี่น้อง เพิ่นให้หลักร้อยมากนะครับหลักร้อยมีสอง มีสี่มีเจ็ดมีเก้า นะครับแม่นปะครับ
ค่ะ แม่นค่ะถูกต้องค่ะ
อ่า จับคู่สองตัวบนล่างเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บนล่างเลยนะครับอาจารย์ละว่าเล่นบนล่างไปโลดว่าสั่น ครับจับคู่สองตัวนะครับ สี่หนึ่ง เก้าหก เก้าสอง หกสอง เจ็ดสาม เจ็ดสองห้าสาม หกสามเก้าหนึ่งครบบ่ครับอาจารย์ถูกต้องบ่
ครบค่ะถูกต้องค่ะ
เน้นไปที่หกสองแม่นบ่ครับ
ค่ะเพราะว่า มันส้นทั้งบนทั้งล่างหนูก็เลยมั่นใจว่าคู่นี้น่าน่าน่าสนใจประมาณนี้ค่ะ
อืม เพราะว่าเฮ็ดไปสูตรได้แล้วก็มาส้นหกกับสองนี่หลายหลายข้อมูลบ่ครับ
ใช่ค่ะ
อืมน่าสนใจนะครับ ผมก็มักสองคือกัน ผมก็มักเจ็ดสองสองเจ็ดแต่ว่าอาจารย์เซียนญี่ปุ่นได้พี่น้องมักหกสองสองหกบ่พลาดแท้แน่นอนนะครับ หลายอาจารย์หลายเซียนแล้วนะครับ
เอานี่บ่
เอานะ
เอาแบบครบสุดล่างไหมหนูมีเด้ครบสุดล่างหนู
ครบชุดล่างเอาเอามา
มันมีเลขห้าตัวให้ทุกคนไปวนเอาโลด
ครับ
แต่ว่างวดบางย่านนี่
ครบ
ขึ้นบนหมดเลยค่ะทั้งสามตัวบนเลยค่ะ
อืม เอานี่นี่คือล่างอย่างเดียวมั้ครับนี่
ที่จริงมันเป็นล่างอย่างเดียวแต่เมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นบนนะ
ครบชุดล่าง เอาครับ
ค่ะ ครบชุดล่างก็มีหนึ่งมีสอง มีสี่มีหกมีเก้าค่ะ
อันนี้บ่ได้จับคู่บ่ครับ
บ่จับค่ะให้ทุกคนจับเอาเองแต่ว่าที่ให้เป็นชุดไปเพราะว่าหนูตัดแต้มออกแล้วเข้าใจวะ
มี ครบชุดล่างมีหนึ่งมีสอง
มีสี่
มีสี่
มีหก
มีหก
มีเก้า
มีเก้า อันนี้ฮะ
ค่ะ
มีหนึ่งมีสอง มีหนึ่งมีสองมีสี่มีหกมีเก้า
มีสี่ ค่ะครบสุดล่างค่ะงวดที่แล้วครบสุดล่างหนูมีหนึ่งมีสามมีห้ามีแปดมีศูนย์แล่นขึ้นบนหมดทั้งสามตัวสองตัว
ครบสุด โอ้ อันนี้ครบสุดล่างอยู่ในนี้สามารถจับจับเหรียญได้เลยมั้ครับ
ค่ะ จับเลยค่ะผู้ใดบ่ถูกใจที่หนูจับให้ก็จับเองได้ค่ะ
นี่หนึ่งสองสี่หกเก้านี่ ให้จับคู่กันเล่นเล่นเลยเห็นบ่ครับนี่
ควยเล่นเลยค่ะควยเอาเองเลยค่ะ
เอาพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับนี่อาจารย์เราฝากมาชุดพิเศษนะครับหาอยาก
ค่ะ
หาอยากจับ
แต่ว่างวดบางย่านนี่ครบสุดล่างหนูมีหนึ่งมีสามมีห้ามีแปดมีศูนย์
ครับ
แต่มันออกอะไร ออกห้า
มันออก
แปดสาม
ออกห้าแปดสามขึ้นไปอยู่บน
บน
<laughs>
ค่ะ ก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังใดก็เลย ก็เลยต้องขอโทษลูกค้าด้วยค่ะ
ครับ แต่ว่าสำหรับตัวอาจารย์นะเพิ่นเล่นหลายอยู่แล้วนะครับเพิ่นเล่นบนเล่นล่างนะครับเลขเพิ่นเขาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะใช่ค่ะลอตเตอรี่ก็ซื้อเต็มที่ก็เอาสี่สองสองสี่เนาะ
ครับ ครับ
ก็เอาหลักร้อยใส่
ครับ
งวดที่แล้วหลักร้อยก็มี สาม มีห้ามีศูนย์มีแปดค่ะ
ครับ คันว่าบ่เสียผมสิ
จับใส่ค่ะ
คันว่าบ่เสียสิโชว์ลอตเตอรี่ให้เบิ่งพร้อมอยู่ในคลิป <laughs> เพราะว่า
<laughs> ไม่ต้องเลยค่ะอายเขา
เพราะว่ามัก มักสี่กับสองอยู่แล้วอันบ่เขาก็เลยไปเรียนเอาเลขรางวัลที่หนึ่งมันบ่ครับอาจารย์อืม
ใช่ค่ะ ค่ะมันเป็นเลขบนนะคะแล้วมันมันขึ้นแลนลงล่างหนูก็งงคือกันค่ะ
อืม ครับ นี่ครับ
ชุดล่างดันขึ้นบนทั้งสามตัวบนเลย
ครับ ก็เลยมีกำไรมีทุนมีหยังขึ้นได้หลายเติบนะครับเพราะว่าเหรียญหลายใบ
ส่วนมากก็ สี่สองสองสี่นะคะที่ให้กำไรเพราะว่ามันบ่แม่นเลขล็อกค่ะ
ครับ
อ่านแปดสามนี่ล็อกค่ะ แปดสามสามแปดก็ล็อกค่ะ
ครับ
ก็จะได้หน่อย
ครับ
บางคนก็เท่าที่ได้เท่าที่ซื้อไปจังซี่โอ๊ยตกเงินซื้อเนาะอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
พออยู่ในมันมันก็บ่ได้นะคะยอมรับอยู่ค่ะหนูก็บ่ได้คิดว่าเอ๊ะมันมาได้ไง
ครับ
ค่ะเพราะว่าฝันดีแต่มึก ฝันต่องวดอยู่เด้ เมื่อกี้นี่ไง
ฝันดีบ่ครับ
ฝัน
ต้องต้องวัน
ค่ะฝัน ฝันเห็นงูงูเห่า
อืม
แต่งูมันบ่ได้มาใกล้หนูดอกเพราะว่างูมันนั่น เล่นหมาตะครุบมันไว้อยู่
ครับ
หนูเลยเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าเนาะอย่างเงี้ยก็งงคือกัน
อ๋อก็เป็นนั่นว่า งวดวันที่หนึ่งกันยานี่ ฟันบนล่างไปเรื่อยเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะเพราะว่าหนูบ่อยากจะแยกเป็นบนเป็นล่างสิเวลาคือจังหวัดเมื่อกี้นี่เนาะ
อืม ครับ ครับ
เฮาก็ลูกค้าก็ต้องต่อว่าเฮาได้มันมาละ
ครับ ฮะ
เอ้ยบ่แยกดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูก็
ครับบ่แยก
ที่หนูจับให้หนูก็ตัดแต้มของหนูแล้ว
ครับ
ค่ะ
ตัวเด่นตัวเน้นก็คือหกสองสองหกวิ่งก็คือวิ่งสองบนล่างไปเรื่อยเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับ ในส่วนที่พี่น้องที่อาจารย์เราจัดให้ครบชุดล่างก็มีหนึ่งมีสองมีสี่ มีหกมีเก้าอันนี้มาให้
ค่ะ
จับคู่เล่นเอาเองถ้าบ่จะถ้าบ่จับคู่เล่นก็สุดแท้แต่เนาะอาจารย์เนาะ
อันนี้ ค่ะเพราะว่าหนูตัดแต้มแล้วที่ให้ไปจับคู่นั้นหนูตัดแต้มมามันควรจะมาตัวนี้ตัวนี้อะไรประมาณเหมือนกับ
ครับ
แต้มที่ว่าสี่สองสองสี่มันเป็นแต้มหกมันมาละจ้ะ
ครับ ครับ
หนูก็ตัดตามแต้มนั่นแหละ
ครับ
แต่ถ้าใครบ่ถึกใจกะครบสุดล่างกะมีหนึ่งมีสองมีสี่มีหกมีเก้าค่ะจับเอาเองค่ะ
ครับ เอาขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้อฝากพี่น้อง เอฟ ซี จะคำสองคำนะครับ
ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
<laughs> เอาขอบคุณครับอาจารย์ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ